เจ็ดสิบสอง กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ลงตัวที่หกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ
มาดูครับคู่นี้ทางด้านของเพชรดำเล็กนี้ เล็กกว่านะครับแต่ว่าเป็นฝ่ายเดินเปิดฉากเข้าหาชายาน ตอนมาอยู่หน้าบ้านของชายานเลยครับ แทงซ้ายไปทีหนึ่ง วันนี้เด็ดมวยเดือดเรามีให้ชมกันสองเพชรนะครับคู่นี้เพชรดำเล็กครับคู่ปิดท้ายเป็นเพชรน้ำงามครับติดตามชมกันได้ครับ อ้าวยังไงครับ
ยางกันฟันแล้วครับแม่หลุดปากซะแล้ว
ต้องล้างก่อนนะครับ ให้น้ำไม่ได้
อ่ะขออนุญาตแทรกให้ความรู้เรื่องยางกันฟันนิดหนึ่งนะครับ นักมวยที่จะทำยางกันฟันก็ไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับ มีการตัดให้เข้ากับรูปปากรูปฟันของตัวเองนะครับ เป็นกฎบัญญัติกีฬามวยไทยครับพรบมวยครับทุกครั้งต้องขึ้นสังเวียนต้องสวมยางกันฟันครับ โอ้
โอ้
ย
โห
โอ้โห
กระโดดเตะแต่ว่ามาเจอหมัดของทางด้านเพชรดำเล็กค้รับ
โอ แม่ช็อตเด็ดเลยครับแฟนๆ พอพูดถึงยางกันฟันก็มีประโยชน์เลยครับนี่ครับ อ้าวหลุดอีกแล้ว นี่ถ้าไม่สวมยางกันฟันนี่เผลอๆกำแพงหน้าหักแล้วครับ
โอ้โหนี่เลยครับไปยั่วเพชรดำเล็กก่อนนะครับเจอของดีเจอทีเด็ดเข้าไปเลยครับ
แม่ไปกระโดดสลับเท้าเตะเข้าหน้าบวกตูมเดียวครับ เอาแล้วครับหนึ่งนับหนึ่งแต้มแล้วครับ
ชนวนเดือดเกิดขึ้นแล้วครับ จะทำอะไรต้องดูหน้าดูหลังให้ดีครับชายานเฮดารี่ ของดีจากบุรีรัมย์เลยครับเพชรดำเล็กไดมอนด์เก้าแปด
เอาครับ เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับขวาทรงพลัง ยกกาดสูงๆไม่ประมาทครับเพชรดำเล็ก เดิน ก้าวตั้งศอก ตั้งศอกโอ้ยขวางหน้าดันหน้าครับนี่ครับพลังแขนครับ เทคนิคเทคนิคครับ
โอ้โหจมูกนี่แดงไปหมดเลยครับชายานเฮดารี่ครับเจอไปกำปั้นเดียวเข็ดหรือยังครับ ถ้าไม่เข็ดก็อ่ะเดี๋ยวเพชรดำเล็กจะเสิร์ฟให้อีก แหมตีหน้ายักษ์เดินเข้าหาเลยครับเพชรดำเล็ก ใช้เย็บซ้ายกระแทกโอ้โหมีฟันศอกสวนต้องระวังครับ โอ้ยแข้งซ้ายเฉียวไปนิดเดียวครับกรรมการเตือนอย่าเหนียวเชือกครับโอ้เลือดกำเดาทะลักแล้วครับ แหม ไปเผลอเลยครับชายานโอ้โหเหวี่ยงหมัดขวาคว้างมาจาก มาดูเกมครับว่าจะทำยังไงต่อครับเดินเปิดฉากเข้าหาก่อนเลยครับ ชิงเดินตั้งแต่ต้นยก สับล่าง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แต่ประเภทกระโดดสลับฟันปลาเตะนี่เดี๋ยวโดนครับ เพชรดำก็ต้องระวังให้ดีครับ กาต้องยกไว้ตลอด มาครับโอ้ยศอกขวาสับแข้งซ้ายตาม แต่ยังไม่เข้าเป้านะครับชายานเฮดารี่
อ่าครับเดินเบียดเข้าไปครับทางด้านของ เพชรดำเล็ก ซ้ายกระแทกขวาจิ้มสับล่าง หมุนครับไม่โดนครับโดนล่างอีกทีหนึ่ง อ่าครับซ้ายแย่ไว้แย่ไว้แย่ไว้จับยกแม่จะตั้งศอกปักเข้าไปครับ
ต้องรีบคว้าคอกอดก่อนเลยนะครับชายาน แหมมวยแบบนี้ดีเลยครับไม่ประหยัดอาวุธไม่มีออมฝีมือครับใส่แหลกเลย เพื่อความสนุกของผู้ชมครับ ใส่กันเต็มพิกัดทั้งคู่
ด้านล่างนั้นโบกแล้วครับลูกพี่ทีมงานของเพชรดำเล็ก
หาจังหวะจะออกแข้งนี้ยังออกไม่ได้เลยครับชายานครับ
นี่ครับกรรมการจะนับทดอยู่ในใจนะครับ ถอยถอยไม่ออกอาวุธนี้เตือนครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำผู้ตามมีแต้มตามหรือมีแต้มนำต้องออกอาวุธนะครับ คุยกันแล้วครับเป็นเรื่องของกฎกติกา สังเวียนนักสู้ครับ
ด้านล่างทีมงานอิหร่านนี่ขนชุดใหญ่มาเลยนะครับของเควันมวยไทยยิมโอ้โหเหมือนจะแตกแล้วเปล่าครับ
แม่ ระบบหายใจน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าดูจมูกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวผิดรูปไปแล้วนะครับ แม่
โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับชายานครับแตกด้วยครับแล้วก็โดนนับไปด้วย
น่า โอ้โหแล้วที่สันจมูกนั้นเป็นโพรง จมูกที่ต้องใช้ระบบหายใจด้วยครับแม่ดูครับ นี่ครับ
อ้าวโอ้โห
แม่เหมือนเหมือนเหมือนกรรมการจะเบรกเกมครับเห็นอะไรสักอย่างแล้วนะครับ โอ้โหถ้าเป็น จี พี เอส ก็หายใจไม่คล่องนำทางไม่ถูกแล้วล่ะครับ เลี้ยวก่อน จี พี เอส เอส บอกหรือยังไงครับจมูกดูครับมีปัญหาแล้วครับคุณมารุตครับ
แม่สันจมูกดูเหมือนว่าจะคดๆเบี้ยวๆนะครับ
โอ้นั่นแหละครับเห็นเห็นชัดเจนเลยนะครับ ถ้าโดนอีกทีเดี๋ยวผมว่ากรรมการต้องหยุดแล้วครับนี่ยังโต้อยู่ครับเอาสับขา อืมเข้าใจเลยครับเกิดเป็นนักมวยนี่รู้เลยครับ โดนแล้วมันรู้สึกอย่างไรนะครับ แม่อาจารย์วิจิตรนี่ครับต้องหยุดครับถือว่าถูกต้องครับถูกต้องครับ ต้องเบรกก่อนครับ โอ้โห ไม่พี่หมอว่าไงพี่หมอคณิตเขย่าดูหน่อยครับ
ลุยกันต่อครับ ต้องดูเกมของชายานเฮดารี่ครับจะเอายังไงครับแหมโดนเตะตัดล่างอีกแล้ว แหมปลิวเป็นข้าวเกรียบว่าวเลยครับเจอไปแต่ละที โอ้ซ้ำไปบริเวณต้นขาแล้วครับเพชรดำเล็กครับ เปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับตอนนี้อื้อหือร่วงเลยครับ รีบลุกขึ้นมาชายานกระโดดไปอีกแหม
แม่ ใจดีจริงๆครับใจสู้นะครับ กระโดดแบบนี้นี่ใช้พลังงานเยอะครับ แม่เพชรดำเล็กก็จะใจดีไม่ได้เหมือนกันครับ ทำได้ต้องทำครับ พลาดไปกระโดดหวดแบบตะกร้อแม่กระโดดซันแบ็กกระโดด เตะแบบนี้นี่ครับกรรมการจะเตือนครับนี่ครับ เอาครับ
โอ้โหเจอหมัดขวาอีกแล้ว ดึงจังหวะต่อยนะครับตอนนี้เพชรดำเล็กครับไม่รีบไม่ร้อนครับดูจังหวะ แหมชายานฮิดารี่ต้องบอกว่าน่วมไปทั้งตัวเลยครับ อยู่ที่ว่าเพชรดำเล็กจะทำยังไง ไต่สับไปบริเวณข้อพับอีกแล้ว แม่เปลี่ยนเป้าหมายจากข้างบนเป็นข้างล่างเลยครับ ตามองบนครับ จิ้มลำตัว แม่แกถอยดีจริงๆครับชายาน แม่แต่ก็ว่าไม่ได้ครับเพราะว่าโดนแล้วมันเจ็บเลยครับ หาจังหวะเข้าแต่ว่ามันยังหาไม่เจอ
อืมก็ต้องเห็นใจทางด้านของ ชัยยานด้วยนะครับอยากจะลุยนะครับแต่ว่านี่ครับอ้าวนี่
เอามาอีกแล้วโอ้โห
อาวุธแรงครับทางด้านของเพชรดำเล็กยืนนิ่งๆครับ
เข้าสู่ช่วงท้ายปลายยกเลยครับ โอ้โหโยนเข่าซ้ายต้องกอดเลยครับ โดนเข้าไปนี่มีจุกมีเสียดแน่ ใช้แรงเยอะเลยครับชายาน โดยเฉพาะลูกกระโดดเตะนี่โอ้โหเปลืองแรงครับ มีศอกงัดอีก พยายามจะเพิ่มบาดแผลกับชายานเฮดารี่นะครับ
แม่ต้องต้องชื่นชมชายานะครับพยายามจะใช้ลูกผสมนะครับ แต่อย่างยากครับพอกระโดดนี่ใช้พลังเยอะครับ แล้วเพชรดำเล็กนี่ไม่ตกใจด้วยครับดูครับ ยืนนิ่งๆครับด้วยประสบการณ์นะครับ เลือกเอาสวนเอาครับ
เป็นเพชรดำเล็กไดมอนด์เก้าแปดครับได้หนึ่งนับก่อนจะเอาชนะคะแนนชายานเฮดารี่จากอิหร่านไปได้